สวัสดีครับ รายการนักมวยในค่ายของ Sor.Dechapantนะครับใน รอบสัปดาห์ที่จะถึงนี้นะครับก็มีด้วยกัน3คนนะครับ ในรายการวันพฤหัสนี้นะครับป่าตองไฟไนท์นะครับของโปรโมเตอร์พี่หนุ่มน้อยเมืองหาดใหญ่นะครับ ตรงกับวันพฤหัสนะครับก็มีของ Sor.Dechapantส่งเข้าประกวด2คนนะครับก็ มีอาควิกนะครับเป็นนักมวยจีน ชิงเข็มขัด ของศึกป่าตองไฟไนท์กันนะครับกับนักมวย คนไทยนะครับ ส่วนอีกคู่หนึ่งก็จะเป็นนักมวยอเมริกานะครับของ Sor.Dechapantก็ซิมมี่นะครับซิมมี่ สัญชาติอเมริกานะครับต่อยเป็นคู่เอกนะครับ ต่อยเป็นคู่เอกในวันพฤหัสนี้นะครับป่าตองไฟไนท์ก็มีด้วยกัน2คน ตามมาด้วยวันศุกร์นะครับวันศุกร์ก็จะเป็นในส่วนของวันลุมพินีนะครับวันลุมพินีก็มีจางจิงเทานะครับที่ไฟที่แล้วสร้างผลงานได้ดีนะครับโดยคว้าโบนัส หนึ่งเดียวของรายการในวัน ในนั้นๆนะครับ ต่อยในรูปแบบของคิกบ็อกซิ่ง เจอกับนักมวยญี่ปุ่นนะครับดังนั้นวันศุกร์ที่จะถึงนี้ ก็ต่อยกับนักมวยญี่ปุ่นเหมือนเดิมนะครับแต่ในรูปแบบกติกามวยไทยนะครับ ต่อยเป็นคู่ที่5นะครับลองดูว่าฝากติดตามผลงานของจางจิงเทาด้วยนะครับว่าจะสามารถสร้างผลงานได้ดีต่อเนื่องหรือไม่นะครับซึ่งมาต่อยในรูปแบบมวยไทยเจอกับนักมวยชาวญี่ปุ่นเหมือนเดิมนะครับก็ฝากพี่น้อง แฟนมวยนะครับเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับช่วงนี้ก็ ผลงานอาจจะลุ่มๆดอนๆนะครับ 50-50 ชนะบ้างแพ้บ้างแต่ผมก็พยายาม ทุกอย่างนะครับในเรื่องของการควบคุมการฟิตซ้อม การพักผ่อนอาหารบำรุงนะครับทุกๆอย่างนะครับผมก็พยายามใส่ใจทุกรายละเอียดก็คิดว่าเดือนกันยานี้นะครับจนไปถึงวันที่3วันที่4รายการใหญ่ของวันแชมเปี้ยนชิพเขาเนี่ยนักมวยของ Sor.Dechapantก็ต่อยนะครับ คิดว่าจะทำผลงานได้ดีนะครับดังนั้นก็ฝากพี่น้องแฟนมวยเป็นกำลังใจให้พวกเรากันด้วยครับสวัสดีครับ